เอา เฮ้ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับชมการแสดงไปเรื่อยนะครับเอาเฮ้
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
หยุดนะ
ช่วยด้วย
นางพยายามหนี
จะไปไหน
ทาราก็พยายามตาม
นี่
เดี๋ยว
บอกว่าอย่าไง
จะไปไหน
อย่า
อย่าอะไร อืม
อย่าปล่อย
อ้าว แบบนี้ก็ได้เหรอ
อย่าทำอะไรหญิงเลยนะ
ขวัญพิรม
หญิงกลัวแล้ว
ฟังเราทาราก่อนเจ้าไม่ต้องกลัวเรา ที่เราทารารีบตามเจ้ามา เราทาราไม่ได้ต้องการชีวิตของเจ้าเลย แต่เพียงครั้งแรกที่เราได้พบหน้าเจ้า เรากลับคิดขึ้นมาว่าทำไมเราทั้งสอง จะต้องมารบราฆ่าฟันกันเองด้วย ถ้าหากว่าศึกครั้งนี้ มีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ต้องเป็นอะไรไป เราคงจะต้องรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตนี้แน่ๆเลยขวัญพิรม
ทารานี่เธอคิดแบบนี้จริงๆเหรอ
ขวัญพิรม ตอนนี้เราทาราเนี่ย คิดได้แล้ว หากแม้ว่าเราขืนทำศึกกันต่อไป ความแค้นครั้งนี้เนี่ย มันก็คงไม่มีวันที่จะสิ้นสุดลงอย่างแน่นอน ก็คงจะแก้แค้นกันต่อไปเรื่อยๆ เราคิดว่า เราทารา จะขอจบศึกสงคราม ด้วยการที่พาเจ้าขวัญพิรม ไปเข้าเฝ้าองค์ฟ้าน้อยนเรศ และกราบทูลขอพิธีแต่งงาน จากองค์ฟ้าน้อยนเรศ พี่เชื่อว่าองค์ฟ้าน้อยนเรศจะต้องเข้าใจ ในเหตุผลของพี่อย่างแน่นอน
ทารา ถ้าหากว่าเธอคิดแบบนี้จริงๆหญิงก็ไม่เกลียดหรือไม่โกรธเธอเลยหญิงให้โอกาสเธอเสมอนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เธอ ถ้าเธอรักหญิงแล้วเธอต้องดูแลหญิงให้ดีด้วยนะรู้หรือเปล่า
ข้าทาราจะขอสัญญาและสาบานด้วยศักดิ์ศรีของชายชาติทหาร ว่าข้าทาราเนี่ย จะขอดูแล ชีวิตของขวัญพิรมให้เท่ากับชีวิตของข้าทาราคนนี้เลย
เธอพูดแล้วนะ
เชื่อใจข้าทารานะ
ถ้าอย่างนั้น หญิงก็จะขอมอบชีวิต ให้ท่านเอาไว้ดูแลก็แล้วกันนะจ๊ะ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าฮะ
เจ็บ
ขอโทษนะ
เจ็บน้องแก้ม
เย่ รู้ไหม
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ยามพี่ได้
กราบขอบคุณนะครับ
พบหน้า ช่างสวยบาดตา
ปากหวาน
ยิ้มมา บาดใจ ว่าพี่นึกรักอยากทักคนงามทำไทย ทุกห้อง หัวใจ มีคนจองไหมการดา
หลอกถามหรือแกล้งอำเล่านั้น เจอแทบทุกวัน ไม่เห็น มองมา
รู้ได้ยังไง
หลอกได้หลายคน หลายหนมาแล้วสิท่า เดี๋ยวรัก เดี๋ยวลา เดี๋ยวก็หายหน้าตั้งห้าหกปี
ใจ รักเจ้าแจ่มจันทร์ ตั้งแต่ก่อนนั้น นานนานถึงป่านนี้
โอ้ใจเราก็ไปรักเขาเสียแล้วละสิ
ขาดคู่เกี่ยวแขน
เรื่องฟังเรื่องแฟนน้องยังไม่มี
พี่ก็ไม่มี
เจ้าชู้จริงๆหรือนี่ พี่ก็ไม่มีใครเหมือน
เชื่อไหม
เชื่อแล้ว
หัวใจรักเจ้า นะจ๊ะ
อย่าหลอกกันนะ พูดจาเลิงเลือน
พี่รักเต็มร้อยถึงแม้ วันคืนคลอยเคลื่อน
แม้ไม่ ลืมเลือน ขอรับเป็นเพื่อน ดวงใจ ทำไม
ไม่รู้ว่า จะโดนเด็กหลอกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โดนจะมาโดนได้ยังไงเล่า
โอ้ เราก็ แก่ขึ้นทุกวันทุกวันแต่ดีนะหน้าเรายังอ่อนอยู่
ยิ่งแก่ก็ยิ่งหล่อไง
พูดจริงหรือเปล่า
ดีแล้ว พูดจริง
กินข้าวยัง
<laughs> ทำไมเหรอ
พูดจาดีอย่างนี้เลี้ยงข้าวสักหน่อย
รักเดียวใจเดียวไม่ต้องห่วง
โอ้เหมือนกันเลย ดีแล้วล่ะเกิดมาคู่กัน ใจ รักเจ้าแจ่มจันทร์ ตั้งแต่ก่อนนั้น นานนานถึง ป่านนี้
ใจเรา ก็ไปรักเขา เสียแล้วละสิ
ขาดคู่เกี่ยวแขน
ฟังเรื่องแฟนน้องยังไม่มี เจ้าชู้จริงๆหรือพี่
มาว่าเราอีก
ชีก็ ไม่มีใครเหมือน
เชื่อไหม หัวใจ รักเจ้า นะจ๊ะ
อย่าหลอกกันนะ
ไม่หลอกนะ
พูดจา เลิงเลือน
พี่รักเต็มร้อยถึงแม้ วันคืนคลอยเคลื่อน
แม้ไม่ ลืมเลือนขอรับเป็นเพื่อน ดวงใจ
เอ๊ะเห็นป่ะ
เฮ้ย
ถ้ารักจริงก็ต้องโยกแรงๆนะ
สนุกกันต่อไปจ้าเฮ้ย
เป็นหนุ่มมันกลุ่มส่วนใน หายิ่งใดถูกใจไม่มี จ้องตาสาวใดก็หลบไม่เห็นจะพบถูกใจสักที คงจะไม่มีหวัง คนแก่ข้างไม่ม
อารางวัลหีน้าเวทีด้วย
พบเจอเธอช่างถูกใจรับตาที่ไรก็ยิ้มให้ได้สิ
เฮ้ย
มือไม้มันช่างสับสนจิตนั้นจับหมดกะหล่นทุกที เอ๊ะใจเป็นอะไรนะนี่ แหมแปลกใจจัง แปลกใจ จัง ครับขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับ
เจอหน้าปับว่ามือไวแล้วทำไมบอกว่าแฟนไม่ม
ก็ไม่มี
ี จ้องตาสาวใดก็หลบไม่คิดจะคบผู้ชายเช่นนี้ เที่ยวมาอ่อยความหวัง
เที่ยวมาอ่อยความหวัง
คงจะหวังมาสิ พบเจอก็บอกถูกใจจะเชื่อได้ไหมว่าแฟนไม่มี
ก็ไม่มี
ควงสาวมาตั้งหลายคนเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนโน้นคนโน้นคนนี้เอ๊ะไงมาจีบฉันละนี่แม่ฉันอายจัง
ฮิ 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 อายอะ
ฉันอายจัง
ก็โดนจีบอยู่ทุกเรื่อง ยังไม่ชินอีกเหรอ ชะฮิ เป็นหนุ่มมันกลุ่มสวงใน หายิ่งใดถูกใจไม่มี
ไม่มี
จ้องตาสาวใดก็หลงไม่คิดจะคบถูกใจสักที
เจ้าชู้หรือเปล่า
คงจะไม่มีหวัง
จะไม่มีว่า
คนเคียงข้างไม่มี พบเจอแต่ฉันถูกใจลับตาที่ไรก็ยิ้มให้สิ มือไม้นั้นช่างสาบสะอาหยิบนั่นจับโนนก็หล่นทุกที เอ๊ะใจเป็นอะไรนะนี่
เป็นอะไร
แปลกใจจัง แปลกใจ จัง เชื่อฮิ
เจอหน้าปากว่ามือไวแล้วทำไมบอกว่าแฟนไม่มี จ้องตาสาวได้ก็หลงไม่คิดจะคบผู้ชายเช่นนี้
ฮิ ฮิฮิ
เที่ยวมาอ่อยความว่าง
เที่ยวมาอ่อยความหวัง
คงจะว่างมากสิพบเจอก็บอกถูกใจจะเชื่อได้ไหมว่าแฟนไม่มี
ก็ไม่มี
ควงสาวมาตั้งหลายหนก็เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนโน้นคนนั้นคนนี้
ฮิ เชื่อฮิ
เองไงมาจีบฉันละนี่แม่ ฉันอายจัง เฮ้ยฉันอายจัง
ไม่ต้องอายหรอกนะ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมืออีกครั้งครับ ขอบคุณนะครับ
ขวัญพิรม เราจะพาขวัญพิรมไปเข้าเฝ้าองค์ฟ้าน้อย